น้องนั่งเลยนะครับระวัง
ไอ้นี่ระวัง
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องลงไปได้เลย
น้องลงไป
น้องลงไปเลยจ้า
น้องมาลากคลิปนี้ย่านั่นเลย
จ้า น้องออกจ้ามาเข้ามาจ้าเข้ามาเลยจ้า ไอคิวต่อมาเข้าเลยจ้า
จุดนี้ก็คือจุดลงเรือของ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ
ให้ไวจ้าให้ไวจ้า
แม่ค้าแม่ขายนะคะก็จะมีสินค้ามา จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้จับจ่าย ได้ซื้อไปชิมนะคะก็มีผลไม้ มีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อถ้วยละ5ถุงละ5ช่วยค่ะ
ไปได้จ้ะ ไปเลยจ้ะ
และที่กำลังจะล่องออกไปนะคะเป็น นักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองขามสะแบงนะคะ
น้องระวังมือนะครับมือข้างใน
จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะให้ความสนใจในการเที่ยวชม ตลาดน้ำดำเนินสะดวกอย่างไม่ขาดสายนะคะ
พี่มากัน20 บาทเนี่ย20 บาทคู่ไม้หวานๆ100 บาทจ้ะ
เป็น
20 บาทบาทเนี่ย
มีแต่ ฝรั่งเขาว่า ไทยหนัง
อย่าตีนะคะอย่าตีนะคนอยู่ข้างหน้า คนอยู่ข้างหน้าอย่าตีนะ กระเป๋ากระเป๋าไม่จ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมู ตำ เห็นปะ
เห็นทุกคนเลยเนี่ย
ก็เรือแล้ว
ยัง มาแล้ว
ไปเลยเพี้ยนไปเลย
เยี่ยง เยี่ยงขึ้นมาไทยเด็กหน่อยเอง
โอ้ไม่เอาอ่ะ
มันกำลังสวนมาเลยเยี่ยง
เดี๋ยวโดน
ยังนั่นเป็นเด็กน้อยบ้านเฮาบ่
นั่นแหมเด็กกำลังสวนมาข้างหลังนั่นแหม
พี่นี่ถ่ายอยู่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เดี๋ยวไปค่ะมาดูตักลักก่อน เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปใจเย็นๆพาไป
ไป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 
ดูตลาดเก่าค่ะ ทำไมกลับมาเร็วจัง ตลาดเก่าให้ดูตลาดเก่าแล้วเดี๋ยวพาไปน้ำตาลไปทานน้ำตาลสดดี ซื้อน้ำตาลกลับบ้าน
จะไปที่ใหม่อีก มันสุด
ย้อน
ที่นี่มีเรือบริการ
โอ้ยอยากกินกล้วยทอด
ไม่เรา
อยากกินกล้วยทอด
เด็กๆก็หัดพายไปพายมาพายไป
นี่แนมนะเด้อ
กระเป๋าเงิน